An enemy has been defeated. An ally has been. An enemy has been defeated. An ally has been defeated. You have defeated an enemy. Double kill.
Welcome to Arena of Valor.
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ Maxker Channel วันนี้ผมจะมาเล่นเป็น Capheny นะครับ ที่เพื่อนๆขอมาในคลิปที่แล้วนะครับ ที่ลงคลิปคิวกอดไปนะครับ วันนี้แม็กก็จะมา เล่นไปด้วยสอนไปด้วยนะ ตอนแรกแม่ส่วนมากก็จะเดินมายึดพุ่มก่อนแล้วก็จะเคลียร์ creep ก่อนนะ เห็นไหม carry มันก็อยู่กลาง เราก็เคลียร์ creep ไปก่อนเลย ชิวๆไป เพื่อนตายแล้ว เราไม่สนครับ เคลียร์ creep ยิงดิยิงดิเอาดิ เพื่อนเอาหน่อยเพื่อน เออสวยสวย ยิงอย่างนี้ตายแล้ว เอาเราเอา
An ally has been
สวย เราไม่ตายอย่างนี้ สวยครับผม
An enemy has been defeated.
นี่เป็นข้อได้เปรียบที่เราเคลียร์ creep ก่อนนะ เราตังเยอะกว่า carry ฝ่ายตรงข้ามแล้วก็เราได้ยิงแรงกว่า แต่เพื่อนเราไปตายตรงเลนตรงเลนกลางไงถ้าเพื่อนเราไม่ตายนะสวยเลย ตายสองเลยนะเมื่อกี้เลนเลนกลางอะผมก็เล่นไม่ได้เก่งนะครับ Capheny แต่ทุกคนขอไงเราก็ต้องแบบเล่นให้ดู ไม่ใช่ว่าสอนนะแบบเล่นให้ดูนะครับ โดนดักเฉย เพลินเลยพูดพูดเพลินโดนดักตายเนี่ยเราก็กดท่าสองไปเลยนะเวลาเดินอ่ะ มันจะได้แบบยืดระยะการเดินแล้วหน่อยได้เร็วขึ้นไงนะพอเราเดินมันถึงเลนกลางท่าสองเราก็ต้องเราท่าสองเราก็เสร็จพอดีเลย เราก็กดท่าสองอีกครั้งหนึ่งเพื่อจะเดินไปเลนบน มันช่วยการเดินของเราอะเร็วขึ้น ยิงนกไป แย่งหาไม่ได้ ลมเขาไม่ได้มาเล่นกับเราเลยนะ ตายเนี่ยผมเนี่ย โอ้ยโดนยิงโอ้ยโอ้ยโอ้ยยังไงไม่ตายโอ้ย เราเรียกเข้ามากดเกิดเลยนะกดเกิดเลยนะ เหมือนเดิมเลยกดเกิดมาก็กดต้าสองเหมือนเดิม มันจะได้วิ่งวิ่งไวอ่ะจะได้มารับคีปอะไรเงี้ย เพื่อนโดนล็อก ไปช่วยอยู่ ไม่ไม่มาหรอก ยิงดิยิงดิ ได้เนี่ยตรงเนี้ยบวกได้เนี่ย สวยเรียกตั้งโลสวยนะ สวย อุ้ยติดคือว่ะ โลกไปหน่อยโดนตานี้ ยังไงยังไง ลิกเตอร์มาเนี่ย ระวังเพื่อน มาแล้วมาแล้ว ยิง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 เฮ้ยยิงฟรีว่ะมาดิอืมโดนไม่ได้ อันติครับผมอันติมานี่มานี่ ไม่ได้ว่ะฉันนี่ ไหว ว่าเมื่อกี้น่าจะถอยผมอะ สองจิตสองใจไง ยังไงพวกเราพวกเรายังไง ตายตามมา เหมือนเดิมนะผมเกิดมาผมก็กดท่าสองเหมือนเดิม พอเดินไปเลนกลางเสร็จท่าสองเราก็เสร็จเหมือนเดิมอะเห็นไหม เอ็ม ตีไปเลย มาดักอีกแล้ว ช่วยอยู่เพื่อนช่วยยิงอยู่เพื่อนเจ็บไปดิเจ็บไปดิ ไม่ยอมเหรอลองตายเองนะ ไหวแล้วเพื่อนเอ้ย อย่างนี้ต้องรีบคีคีปนะ เราช่วยไม่ได้แล้ว ไม่งั้นเดี๋ยวพ่อมเราจะพัง โหถวายชีวิตเลยว่ะ แต่ป้อมไม่พังนะ ผมก็ตัดมาที่เกิดเลยนะ แล้วก็เหมือนเดิมกดท่าสองเหมือนเดิมเกิดมา เดี๋ยวเดินขึ้นไปเลนไหนก็ ท่าสองมันก็เสร็จก่อนอยู่เดียวเห็นไหมท่าสองเสร็จเนี่ย มันจะเพิ่มแบบ ให้เรา เร็วขึ้นในการเคลื่อนที่อย่างเงี้ยผมจะตายแล้วจะตายแล้วเพื่อนช่วยหน่อยนะ ยิงยิงยิงไม่ได้อ่า อ้าวเกินเราเรียกอ่ะ
Has been defeated. Double kill.
เออลืมบอกเราเจอ แอดแอดติด ระดับภาคนะเอ้ยระดับจังหวัดนะ จังหวัดหรือว่าประเทศวะเฮ้ยประเทศนี่หว่าประเทศประเทศ เห็นมันบอกเมื่อกี้ว่ามันอยู่ระดับประเทศ
Your team has destroyed a tower.
เราก็ฟาร์มไป ยิงเมดทักทีดิ เฮ้ยเจ็บมันหน้าเจ็บมันหน้า ทำมันเล่นไป อ๋อเจ็บนะเจ็บนะ ตายไปดิ โดนล็อกยังไงยังไง แบบเหมือนถ้าเราเปลี่ยน skill หนึ่งอะ แล้วก็ skill สองอะ skill หนึ่งถ้าเราเปลี่ยนเป็นปืนใหญ่อะ skill สองจะแบบเป็นแบบพุ่งนะ บอกสำหรับคนไม่รู้นะครับถ้าคนรู้ก็ ไม่เป็นไร <laughs> แล้วก็ถ้ากดมาเป็นดาบปกติเป็นปืนปกติก็ ถ้าสองมันจะเพิ่มการเคลื่อนที่ให้เราเห็นไหมนะ ที่ผมกดให้ดูอะ
Kill. You have been defeated.
เห็นไหมแบบพุ่งเมื่อกี้ที่ผมกดอะ ถ้าเป็นปืนใหญ่อะ มันจะแบบพุ่งนะแล้วก็ถ้าแบบ เป็นปกติแบบเนี้ย มันจะวิ่งไว เราถอยก่อนนะแม็กเปิดอันติเมื่อกี้ เนี่ยมันล็อกผมเนี่ยลุ้นมาป่ะ ไม่มาว่ะ เราก็ยิงอันติเลยนะ ยิงขู่ไว้ให้ให้มันกลับ ไปบนเพื่อนบนบนช่วยเพื่อนหน่อย
An ally has
หนูไม่ทันว่ะ ได้อย่างเงี้ยปัง
You have defeated an enemy.
แรงเกิน ขนาดผมแบบตายไปห้าแล้วนะ รวยไง ยิงยิงยิงไปดิยิงฟรีไปดิยิงฟรีสปอร์ต มาดิมาดิ กลัวที่ไหนอะมาดิ มาดิมาดิ ยิงฟรีไงไม่มีคนล้วง สบายเลย มาดิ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  โอ้โหเกิดไหมเนี่ยโอ้ยได้อยู่ได้อยู่มาดิ ห้าวห้าวนะ โอ้ยน่าจะกลับบ้าน โดนล็อกว่าแล้ว โอ้โหไม่น่าเลย ตายแน่ผม แอะ ว่าแล้ว ผิดพลาดเลยนะผิดที่ผมไหมเนี่ยกลับบ้านก็ดีอะเมื่อกี้ ตายไปหกแล้วนะ ตาแรกของผมเลยเนี่ยวันเนี้ย ตาแรกก็อัดให้ เพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆเลย เพิ่งจะเลิกงานแล้วก็มาอัดให้ คนที่มาคอมเมนต์ขอเลยครับ ได้ไม่ได้ก็ลงนะ แพ้ชนะก็ลง โดนล็อกอีกแล้วอ่ะ ได้อยู่ได้อยู่ มีดูดเลือด มาดิ ถอยหมดเลยวะพวกคนดูดเลือด เฮ้ยได้เนี่ย มาดิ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  แม็กใจเย็นแม็ก โอ้ใครพูดอะไรกันเนี่ยแชทเยอะแยะ มาดิมาดิมาดิยิงยิงปัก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 ปืนใหญ่ปืนใหญ่ ปักเออ อย่างนี้ดิเพื่อน แบบถ้าเรายิงเก็บ stack ไว้ก่อนนะแล้วก็เปลี่ยนเป็นปืนใหญ่อะมันจะแรงนะมันบวก damage เพิ่มนะ เนี่ยเห็นไหมหลอดสีขาวๆอะเมื่อกี้ที่ผมเพิ่งเปลี่ยนมา เหมือนถ้าเรายิงเก็บ stack ไว้แล้วอะนี่คอยดูคอยดูปักเห็นไหมสองพันกว่า มันจะเหมือนแบบบวก damage ขึ้นอะ โหตายแน่อย่างงี้ ดูเลือดไม่ขึ้นเลยอะดูเพื่อนเพื่อนโอ้โหไม่ทันว่ะ
Your team Has destroyed a tower.
มันจะล็อกผมมันโอ้โห พูดไม่ได้ขาดคำ เป็นอะไรกับผมมากวะเนี่ย ดูดิมาอีกแล้ว ก็ดูเลือดดูเลือดมาดิมาดิดูเลือดมาดิอ่ามาดิ มาดิไฟนี้แหละ จบไหมทุกคน ตามตามเพื่อนตาม
Enemy.
โอ้ไม่ทันอ่ะทันปะ ยิงไม่มาดิ มาดิโอ้โหตาย
Destroyed a tower.
ไม่จบอ่ะ เอาจบอ่ะเพื่อน
Enemy has been defeated.
จบเลยนะเพื่อนเพื่อนอย่างนี้
An enemy has been defeated.
ตายคนเดียวเสียสละคนเดียวจบเลยนะ go จบนะจบนะ ดูกันว่าจะได้ที่เท่าไหร่ ตาแรกของวันนะ ยี่สิบหกดาวได้อันดับที่สามนะคะแนน ดาซี่ดีเล็กได้ไปนะดีเล็กได้ไป เก็บสามไปด้วย เป็นไง ประเทศ สองคนฝั่งมันฝั่งเราคนหนึ่ง มาแล้วต้องมีประเทศด้วยกันอ่ะก็แบบที่เรามีประเทศที่มันต้องมีประเทศอ่ะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ